สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูช้างป่ากัน พอดีผมถ่ายทำถ่ายคลิปเอาไว้ตอนไปเที่ยวที่เขื่อนเชี่ยวหลานนะฮะ จุดที่ผมไปเที่ยวนี่ก็คือที่นี่นะฮะหน่วยพิทักษ์ป่าคลองหยานะครับ อยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าคลองแสงจังหวัดสุราษฎร์ อ่าไอช้างที่เราพูดถึงเนี่ยช้างน้อยตัวเนี้ยมันชื่อก้านกล้วย คือมันเป็นช้างกำพร้านะ เจ้าหน้าที่ป่าไม้เขาเล่าให้ฟังว่าแม่มันน่าจะโดนพรานฆ่านะครับ แล้วก็เลยเหลือเหลือมันอยู่ตัวเดียวนะครับ อันนี้ทุกครั้งที่ผมกับเพื่อนๆไปท่องเที่ยวตกปลาอยู่ในเขื่อนเชี่ยวหลานเนี่ยฮะในคลองแสงเนี่ย พวกเราก็มักจะเอา หาผลไม้หรืออะไรเนี่ยไปฝากเจ้าก้านกล้วยเสมอ ก็ เนี่ยนะฮะ ระหว่างทางที่ไปหาเจ้าก้านกล้วย บางทีก็เจออะไรแปลกๆก็มีนะฮะ เดี๋ยวยังไงก็ลองไปดูกันครับ
ยังนั่นแหละเห็นหัวหยุดอยู่นู่นน่ะ
มาเร็วมาเร็ว
ก้านกล้วยมาเร็ว หัวหยุดอยู่นู่นน่ะไม่ยอมเดินมา
เดิน มีขอตังไม่
มันมันจะรู้ไหมว่ามีคนเอาของมาให้กินเนี่ย มาก้านกล้วย เฮ้ยใกล้ไปแล้วระวัง
อย่ายับล่มล่ม
ก้านกล้วย
พ่อพ่อพ่อ
เบิ้ลมาสักใกล้
พอแล้วพี่ถอยหลังได้ละ <laughs> ผมเสียวละ
พ่อเร็ว
พอแล้วหมดแล้ว หมดแล้ว หมดแล้วเรา มาพี่ กลับมาเด้อ ไม่เสียเที่ยว มาทุกเที่ยวเจอก้านกล้วยทุกเที่ยว ไปเรา
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วพบกันใหม่
ดื่ม
ปีหน้า
เติมน้ำมันสักหน่อย ดูก้านกล้วยนานๆ
คือต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับบางทีภาพมันอาจจะสั่นไหวเพราะว่าผมนั่งอยู่บนเรือนะฮะเรือของพี่ป่าไม้ ที่แกพาเราออกมา ตกปลาแล้วก็ จะต้องแวะมาหาเจ้าก้านกล้วยทุกครั้งที่มานะครับ แล้วก็ มาถึงตรง ที่ที่เจ้าก้านกล้วยมันอยู่เนี่ย เราก็จะตะโกนเรียกมัน นะครับ ตะโกนเรียกอยู่พักหนึ่งนะพักใหญ่ ก็ก็ไม่นานมาก
เรียกกูออกมาให้กูแค่สามลูก
เขาก็ร้องตอบนะครับ
กูเดินลงเขามาแทบตาย
แล้วสักพักเขาก็เดินออกมา เขาก็จะค่อยๆ ค่อยๆโผล่มานะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมมีรูปตอนตอนเขาโผล่มาให้ดูนะครับแต่ว่าผมถ่ายถ่ายเป็นภาพนิ่งไว้ เพราะตอนนั้นไม่แน่ใจว่าใช่หรือไม่ใช่อะนะฮะ
กลับแล้วเว้ย มันกลับแล้วเว้ย
ก็เลย ไม่ได้ไม่ได้ทำเป็นวิดีโอ นะครับ ก็ มาทีไรเราก็จะต้อง เอาผลไม้เอาอะไรมาฝากเขา
โตไม่เต็มที่
เพราะว่า
โอ้ยนี่ยังลูกอยู่เลย
เดิมทีเนี่ย เจ้าก้านกล้วยเนี่ยมันจะอยู่ใกล้กับหน่วยป่าไม้ที่ผมไปพักนะครับ หรือบอกไปว่าผมเข้าไปพักในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าคลองแสงเนี่ยผมไปพักอยู่กับ พวกเจ้าหน้าที่ป่าไม้นะฮะ มันก็จะอยู่ใกล้ๆกับ ที่หน่วยนะครับ คอยเดินไปเดินมา นี่ฮะ เห็นไหมฮะ ก็ มันจะโผล่งวงออกมาแล้วค่อยๆออกมานะครับ น่ารักครับก้านกล้วย นี่ก็ไม่ได้ไปหลายปีละน่าจะป่านนี้น่าจะโตกว่านี้แล้วนะน่าจะโตโตขึ้นเยอะแหละผมว่า คือเขาจะเวลา มีคนไปหาเนี่ย เขาก็จะออกมาเกือบทุกครั้งนะ ผมไปทุกครั้งผมก็ ไปเรียกเขา เขาก็ออกมา ทุกครั้งเหมือนกัน นะฮะ น่ารักมากครับ แล้วเราก็ยังคิดถึงมันอยู่เลย ป่านนี้คงโตเป็นหนุ่มแล้ว บรรยากาศป่าที่นี่ต้องบอกว่า อุดมสมบูรณ์มากนะครับ ในเขื่อนเชี่ยวหลานจังหวัดสุราษฎร์ สถานที่สวยๆก็เยอะครับ ถ้า ไปเที่ยวถ้าขับรถไปก็นานหน่อยนะฮะ ผมจาก อ่า ถ้าสตาร์ทจากกรุงเทพไปก็น่าจะประมาณสัก แปดเก้า ชั่วโมงขับไปเรื่อยๆนะฮะ แต่รอบนี้เนี่ย ผมกับเพื่อนๆก็ ขึ้นเครื่องกันไป อ่า ในตอนนี้ถึงตอนกลับแล้วนะครับ กลับเข้าที่พัก
นี่กำลังจะกลับที่พักแล้วนะครับ มืดตึ๊บ กลับมาแล้ว นี่แค่หกโมงกว่าเองนะเนี่ย มืดมาก
ก็นี่แหละครับ เวลามาท่องเที่ยวที่นี่ พวกผมก็จะมาอยู่กินนอนกับพวกพี่ๆป่าไม้เข้าไปเลย สนุกมากนะครับ บอกเลย บรรยากาศตอนเช้าก็สวยมาก อากาศดี
ต้องไปข้างหน้าอีกที
ในในจุดที่ผมมาเนี่ย ที่หน่วยคลองหยาเนี่ยนะฮะ มันเป็น น่าจะเป็นจุด หน่วยสุดท้ายของเขื่อนเชี่ยวหลานละ ก็คือเป็นหน่วยที่อยู่ท้ายสุดของตัวเขื่อนแล้วนะฮะ ก็นี่แหละครับบรรยากาศอย่างที่เห็น
เป็นไง
พอกลับมาก็นั่งทานข้าวกันกับพวกพี่ๆป่าไม้นั่ง สวนเสเฮฮา ดื่มกันดิ้งกัน ด้วยบรรยากาศมืดๆแบบนี้นี่แหละ เพราะที่นี่เขาจะ
ลงได้ไหม
ใช้วิธีปั่นไฟเอานะครับ ก็ลากันไปด้วยภาพของ หน่วยพิทักษ์ป่าคลองหยาเนี่ยนะฮะ กับบรรยากาศรอบๆหน่วย ตอนเช้าก็ สวยมากนะครับบรรยากาศดีมากที่นี่ อันนี้สภาพของแพที่ผมพักอยู่นะฮะ อ่าอันนี้เป็น จุดไฮไลท์เลยนะฮะกุ้ยหลินแดนสยามปิดท้ายด้วยเจ้าก้านกล้วยของเรานะครับ สวัสดีครับ